สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับ Nanmashare นะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้เลยครับเครื่องดูดไรฝุ่นของ deerma นั่นเองนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น cm800 ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราซื้อมา1กล่องเนี่ยนะครับผมข้างในเขาจะมีอะไรกันมาบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับเปิดเลยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับผมนี่เลยเจอคู่มือนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็นี่เลยก็จะมาเจอตัวเครื่องกันเลยครับทุกคนนี่ครับทุกคนดึงออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องก็ใหญ่พอใช้ได้เลยนะ นี่นะครับผม แล้วเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องกันใกล้ๆนะครับทุกคนนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับทุกคนนี่อันนี้น่าจะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับผมนี่ดูตัวเครื่องเขาก่อนแล้วบิดขึ้นนะครับบิดขึ้นบิดขึ้นนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวสั่นนะครับตัวสั่นแบบ ตีอ่ะเดี๋ยวมันน่าจะตีตัวที่นอนนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นกล่องฝุ่นนะครับแกะปุ๊บดึงยากนิดนึงนะ นี่นะครับอันนี้เป็นกล่องตัวนี้เขานะครับสามารถแกะล้างได้นะครับทุกคนตัวนี้นะนี่นะครับดูข้างในนะครับผมเป็นแบบนี้นะ เวลาใส่กล่องเราใส่ให้ถูกด้านนะครับทุกคนแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม แป๊บอันนี้มีล้อนะครับทุกคนมีล้อมีล้อมีล้อนะครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรูดูดนะครับน่าจะเป็นรูดูดแหละนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็ มาง่ายๆแบบนี้เลยครับมาแค่นี้เลยนะครับสายของเขานี่ค่อนข้างยาวเลยครับทุกคนนะฮะสำหรับหัวปลั๊กนะครับหัวปลั๊กจะเป็น2ขาแบบนี้นะครับทุกคน ภายในตัวเครื่องนี้นะครับเขาเป็นมอเตอร์ทองแดง DC 450 วัตต์นะครับผมพลังการดูดอยู่ที่ 13,000 PA ครับผมสั่นสะเทือนได้สูงสุดถึง 8,000 ครั้งต่อนาทีเลยนะครับผมช่องดูดนะครับจะกว้างถึง 150 มิลลิเมตรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับกำจัดเชื้อโรคด้วยแสง UV สูงสุดนะครับกำจัดไรฝุ่นมากถึง 99.9% เลยนะครับผมคลื่นความร้อนอยู่ที่ 50 องศาเซลเซียสนะครับผลิตจากวัสดุ ABS คุณภาพดีเลยนะครับผมนี่ก็โดยรวมตัวเครื่องนะครับก็มีประมาณนี้นะครับไม่เยอะไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมถือก็สะดวกนะครับผมค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยนะครับนี่อาจจะยกนะครับหนักหน่อยนะฮะแต่ก็สามารถใช้งานได้ดีดูแบบแข็งแรงนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานเครื่องนี้กันดูนะครับว่าประสิทธิภาพของเขาดีแค่ไหนดียังไงนะครับผม
นี่ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่เราไปดูดมาตะกี้นะครับผมดูดทั้งที่นอนดูดทั้งหมอนนะครับรวมๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีฝุ่นมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนครับตอนแรกผมอธิบายผิดไปนะครับผมไปอธิบายว่าตรงเนี้ยจะเป็นช่องแบบดูดนะครับไม่ใช่นะครับทุกคนตรงเนี้ยจะเป็นช่องแสง UV นะครับผมแล้วตรงเนี้ยจะเป็นตัวสั่นนะครับทุกคนนะฮะตีฝุ่นตีที่นอนนะครับเพื่อให้ฝุ่นมันขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับกำจัดฝุ่นนะครับไรฝุ่นด้วยแสง UV นะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะดูดเข้าปล่องนี้ครับทุกคนอันนี้คือไปใช้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับผมนี่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูนะ ว้าบนี่ไงทุกคน มันดูดได้จริงๆนะครับผมนี่นะฮะผมทั้งอะไรนะครับก็สามารถดูดขึ้นมาได้เหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะฮะก็จะมีฝุ่นเล็กๆนะครับนี่ฮะซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีนะครับผมนี่ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน
ตัวนี้นะครับถ้าเรารู้สึกคันยุบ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 เวลาเรานอนที่นอนนะครับหรือว่าหมอนหรือว่าเป็นโซฟาเราสามารถใช้ตัวนี้นะทุกคนไปดูดได้นะครับเพราะว่าตัวหมอนที่นอนนะครับมันจะมีไรฝุ่นตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะดูดไรฝุ่นพวกนี้ออกมาได้นะครับก็จะช่วยลดอาการคันที่เกิดจากสาเหตุของไรฝุ่นนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับก็ลองไปตามกันดูนะครับผมราคาไม่แรงด้วยนะครับผมเหมาะมากๆนะครับที่จะดูแลสุขภาพของคนที่คุณรักนะครับผมยังไงถ้าใครจะไปตามนะครับผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับจะไปช็อปตามก็ลุยเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ